สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้อีกแล้วครับ มาจอดพักรถ กำลังเดินทางกลับจากไอ้โคราชนะครับผม จอดพักรถอยู่นะครับ จอดพักรถกินข้าวอยู่ครับผม เช็คเบิ่งรถเบิ่งหยังนะครับ มาจอดไอ้เช็คเบิ่งรถนะครับ เช็คลมยางนำนะครับผม เมื่อวานก็เพิ่งเปลี่ยนแบตลูกใหม่ไปครับผม แบตตัวเก่าเสียลูกหนึ่งนะครับ ก็เลยได้ซื้อซื้อใหม่สองลูกเลยครับผมบัด จอดอยู่ข้างทางนะครับผม ก่อนที่จะไปถึงไอ้วังน้ำเขียว จอดพักรถกินข้าวอยู่นี่นะครับ ขาไปวังน้ำเขียวแล้วก็ไอ้ ขาลงไปก็เป็นไอ้ เป็นอันนั้นครับผม เป็นไอ้ปักธงชัยนะครับ โอ้รถขอขนาดแล่นจวดเนี่ยครับ รถหลายเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้รถแล่นหลายเด้อนะครับ ผมก็มาจอดไอ้พักรถเช็คลมยางอยู่นี่นะครับผม พอได้จอดมีแห้งรถนำแน่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับ ช่วงเที่ยงแล้ว เช็คเบิ่ง ลมเบิ่งนะครับ ลมมันอ่อนบ่ นี่ก็เพิ่งกำลังกินข้าวแล้วนะครับผมซื้อข้าวกล่องมากิน เดี๋ยวก็จะได้ไอ้ เดินทางกลับต่อครับผม จอดพักรถมาโดนโดนโดนเติบแล้วครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละ เดี๋ยวจะได้แล่นต่อ ได้แล่นงานต่อวะครับบาด เอาของมาลงแต่เช้าๆพุ่นนะครับ ของมาลงแต่เช้า โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะได้ออกต่อแล้วครับผมบาทนี่ ได้ออกแล่นต่อแล้ว เอ่อเช็คเบิ่งลมยางเบิ่งเบิดแล้วนะครับผม น้ำมันเฟืองท้ายก็เยิ้มครับผม ไปกลับไปนี่จะได้ไปเช็คน้ำมันเฟืองท้ายไว้อยู่นะครับ มันเยิ้มมันเดี๋ยวมันเบิดเดี๋ยวเราบ่ฮู้นะครับผม อาจจะได้ไปเช็คไว้อยู่ เยิ้มหลายขนาดครับ บ่รู้ว่ามันรั่วหม้องใดนะครับผม พอล้างๆออกแล้วเช็ดออกอะ มันก็บ่ได้ซึม ออกมาให้เห็นนะครับผม เวลาตอนแล่นมันจั่งสิตีออกมานะครับบ่รู้ว่ามันออกรูใด เอ้ยรถบรรทุกไม้ยูคาครับผม เต็มเลย โหดจัด เอ้ยเอียงไปแล้วครับนะ น่าจะพังมั้งอ่ะ โอ้เป็นตาย้านเลย เป็นตาพังแฮงครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยไอ้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ